มา อืม ก็สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับหมึกดำในช่องหมึกดำชวนชิมนะครับก็เป็นเช่นเคยนะครับเห็นผมแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีเมนูง่ายๆสไตล์หมึกดำนะครับผมก็สำหรับเมนูวันนี้เนี่ยผมเนี่ย ไปเจอมานะครับที่ห้างห้างหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าไป ไปเห็นแล้วเนี่ยราคามันแพงมากๆเลยนะครับถ้วยละจานละเจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะ ก็เลยไปลองดูวิธีทำนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบมานะครับ เมนูนี้ก็คือ ไข่ข้นนะครับตอนแรกผมอ่านเป็นไข่คนนะฮะมันคือไข่ข้นนะครับผมซึ่งขายตามห้างเนี่ย แพงๆนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็เรามาถึงวัตถุดิบกันนะครับผมก็ อย่างอื่นนะครับไข่นะครับไม่ใช่อย่างอื่น อย่างแรกนะครับก็คือไข่นะฮะสองใบ ผมวันนี้ผมใช้สองใบเลย แล้วก็ฮอทดอกครับผมวันนี้ผมใช้เป็นฮอทดอกไก่นะครับผมผมเห็นเนี่ยหลายคนเขาใส่กุ้งกันแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนกินกุ้งไม่ได้เพราะแพ้กุ้งแล้วก็ หอมนิดนึงเอาไว้โรยแต่งหน้าหน่อยนะครับผมแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยผมใช้เป็นซอส แม็กกี้นะฮะกับ รสดีนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราตอกไข่กันก่อนเลย วันนี้ผมใช้ไข่สองฟองนะครับ แล้วผมจะกินคนเดียวด้วย แล้วก็ใส่รสดีนะครับผม เข้าไป ไม่ต้องเยอะครับ ไม่เยอะนะเนี่ย ซอสแม็กกี้ครับไหนดูหน่อย เผื่อโฆษณาเขาจะเข้ามา เหยาะลงไปสัก พอแล้วโอเค แล้วก็ ตีเลยครับ ถ้าใครจะใส่ผักหน่อยก็ได้นะครับเป็นแบบแครอทหอม อะไรก็ได้นะครับคือ แล้วแต่ชอบเลยครับ ถามว่า ใส่ตอนไหน อันนี้ผมไปเวฟมานะฮะผมจะใส่ทีหลังใครจะตีไปพร้อมกับไข่เลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แต่ผมไปเวฟให้มันสุกก่อน เพื่อที่จะว่าได้เอาโรยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยดีกว่า ก็พอน้ำมันพออุ่นๆแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไข่ไปเลยแล้วก็ ร่อนๆหน่อยฮะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ความจริงถ้าเขาใช้เป็นกระทะแบบแบนๆเนี่ยมันน่าจะสวยกว่านี้นะฮะแต่อันนี้ผม ใช้เป็นแบบว่า กระทะ ไม่มีครับกระทะแบนๆก็เลยเอาเป็นอย่างนี้เลย ก็ฮอทดอกนะครับโรยๆไปเลย ใครจะใส่ไปพร้อมกับ ไข่เลยก็ได้นะครับ อันนี้คือผมทอดไม่ค่อยสุกมาก ก็พอทิ้งไว้สักพักเราก็ มาดูดูขอบๆหน่อยนะครับ ไข่ข้นเนี่ย คือไข่ที่มันทอดแล้วมันไม่กลับหน้านะฮะเขาก็เลยเรียกว่า ไข่ข้นผมก็ไม่รู้ว่าชื่อมันมาจากไหนนะครับ ก็คือข้างบนเนี่ยมันจะไม่สุกหน่อย อืมก็จะเป็นแบบนี้เลย นะฮะ นะฮะ เริ่มสวยแล้วไหมครับ เหงื่อตกเหมือนกันครับ ก็หลังจากที่คิดว่าโอเคสำหรับผมโอเคแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปตักราดข้าวกันเลยดีกว่านะครับผม ก็หลังจากที่เรา ทำไข่เสร็จแล้วนะครับก็จะมาราดข้าวอย่างนี้เลยนะฮะ นี่เลยครับผม เป็นไงครับ โรย ต้นหอมนิดนึง พริกไทยหน่อย เสร็จแล้วครับผม ไข่ข้น เดี๋ยวเราไปชิมกันที่โต๊ะเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ ไข่ข้นฮอทดอกของเรานะครับผม ผมว่าหน้าตามันก็เหมือนไข่เจียวมากกว่า คือแต่ถ้าตามสูตรเขาจริงๆเนี่ย ข้างบนมันจะต้องแบบว่า อันนี้ก็เป็นน้ำๆนะเนี่ยผมขูดๆก็เป็นน้ำๆอยู่ อืม คือแต่ถ้าเนี่ยจริงๆมันจะต้องเป็นน้ำๆเยิ้มๆเลย แต่ผม ไม่ไม่กล้าพอ <laughs> ก็เดี๋ยวเราชิมกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่า แต่มันยังเยิ้มๆอยู่เลยนะฮะเนี่ย เยิ้มๆมันจะต่างจากไข่เจียวหรือเปล่า ไปเลย อืม อืม คือ รสชาติเนี่ยมันจะเหมือนไข่เจียวแต่ว่า ตรงข้างบนที่มันยังเยิ้มๆอยู่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบว่า มันๆหน่อย ผมว่าก็ อร่อยดีนะฮะใช้ได้เลย เดี๋ยวชิมอีกคำดีกว่า นี่จะกลายเป็นกินไปแล้วนะครับเนี่ย มา อืม อร่อยเลย ครับผมคือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ชอบให้มันเยิ้มๆกว่านี้ก็ สามารถ ทอดแล้วก็เอาขึ้นเลยก็ได้นะครับแบบว่า ของผมเนี่ยมันยัง เยิ้มๆอยู่นะ ยังเยิ้มๆอยู่เลย อืมใช้ได้ มีพริกน้ำปลาหน่อยแจ๋วเลย ก็ ยังไงนะครับผมก็ ช่วงนี้ เพื่อนๆเนี่ย ประสบปัญหานะครับผมรู้ว่า ทุกคนเนี่ยกำลังท้อแท้นะฮะก็ยังไงสู้ๆไปด้วยกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ซับหายบวกกันเยอะนะครับผมผมเนี่ยก็เมื่อเช้าก็ หายไปอีกสิบสองคนนะฮะรวมยอดประมาณหกสิบคนได้นะครับผมแต่ก็ สู้ๆนะครับผมทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่เรารักนะครับทำในสิ่งที่เราชอบ เดี๋ยว ยอดซับมันก็จะมาเองครับแล้วยอดซับที่มาเนี่ยก็จะเป็นซับถาวรแล้วก็เป็นเพื่อนที่ ดูเราอย่างจริงใจนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับสู้ๆกันใหม่นะครับผมหมึกดำเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ